สวัสดีครับ คลิปนี้มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ เขาขอให้ทำวิดีโอสอน ลงทุนนะครับ ผมสอนซื้อหุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่โอนเงินเข้าธนาคารนะครับ แอปนี้จะเป็นของธนาคารเกียรตินาคินนะครับ เขาใช้ธนาคารเกียรตินาคิน แล้วก็ ก๊อปเลขบัญชีนะครับข้างบนนี้นะ ก๊อปไปแล้วก็เอา ไปโอนเงินเข้าเลยนะครับ เงินของผมจะอยู่ในแอปธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับ ผมก็จะ เอาเลขเนี่ยครับไปโอนเข้าเลยนะครับ ก็โอนเหมือนโอนเงินทั่วไปอะครับ โอนเข้าเฉยๆ พอโอนเข้า เงินก็จะมาอยู่ใน ใน dime นะครับ ในบัญชีของเกียรตินาคิน เดี๋ยวผมไปโอนสักครู่ครับ หลังจากที่เราโอนเงินเข้ามาแล้ว เงินก็จะเข้ามาอยู่ใน แอป dime หรือว่าธนาคารเกียรตินาคินนะครับผม ตามที่เห็นในรูปเลยนะครับ จะมี ห้าร้อย